โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนะครับวิธีการเลือกใช้ USB นะครับ แล้วก็การเปิดในส่วนของการบันทึกนะครับ ลงแฟลชไดรฟ์หรือ USB ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าอันนี้มีที่ใส่ซิมนะครับ แล้วก็มี USB สองหัวนะฮะแบบนี้ฮะ อันนี้หัวหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเสียบ USB นะครับ external hard disk ภายนอกได้เพื่อเล่นเพลง audio นะครับ อันนี้ฮะเป็น USB อีกหนึ่งหัวนะครับ ที่เอาไว้เก็บข้อมูลของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เป็นแฟลชไดรฟ์แบบนี้นะครับ การตั้งค่าหน้าจอนะครับ ก็ไม่ยากครับ เข้ามาที่ สามร้อยหกสิบ องศาครับ นี่นะเราก็เช็คดูตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงริมสุดนะครับ เราจะเห็นว่าไฟสีแดงสถานะขึ้นแล้วนะครับว่ามีการบันทึกนะครับการเรียกดูนะฮะเราก็ดูได้จากชุด basic นี้เลยนะฮะเนี่ยมี USB นะฮะตรงนี้ฮะบรรทัดนี้นะฮะเห็นไหมครับนะครับ อันนี้ record status นะครับ เราเปิดเป็น enable ไว้นะครับตอนแรกมันจะเป็น disable นะฮะพอเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ให้ดูตรงนี้ว่าเป็น enable หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูต่อที่ record device นะครับ record device ก็จะมีนี่ฮะกดเข้าไปครับ USB จะมี USB ศูนย์ USB หนึ่ง USB สอง นะครับลองกด USB หนึ่ง ดูฮะพอแล้ว USB หนึ่ง ตรงนี้นะฮะการบันทึกจะหายไปนะ สังเกตดูนะฮะนี่นะครับรูปกล้องเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ปุ่มแดงๆนะครับ ไม่มีแล้วสถานะนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้ฮะมาดูไปด้วยกันนะครับ เราก็เลือก USB ศูนย์ ดูครับ ถ้า USB ศูนย์ แล้วสถานะตรงนี้ขึ้นเป็นแดงนะครับ ก็ถือว่านะครับเราเลือกได้ตรงแล้วนะครับ มันจะมี USB ศูนย์ หนึ่ง และสอง นะครับ ถ้าเลือกแล้วตรงนะครับ ก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้ แสดงว่าเปิดเปิดนะครับโหมดของการบันทึกอยู่ โอเคนะฮะ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการตั้งค่านะครับ เปิดการบันทึกนะครับ ผ่านนี่ครับแฟลชไดรฟ์นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่การเรียกดูนะฮะไฟล์ของกล้องบันทึกนะครับ ก็ให้เรากด สามร้อยหกสิบ ครับนะฮะก็แบบนี้ฮะกดไปที่นี้ครับ เราจะเห็นตรงนี้นะฮะวิดีโอตรงนี้นะฮะดูดีๆนะฮะปุ่มสีแดงๆนะครับเนี่ยเป็นรูปของกล้องแล้วมีสถานะสีแดงขึ้นอยู่นะฮะให้เรากดไปนี้นะฮะก็จะมีไฟล์ที่ถูกบันทึกอยู่นะฮะนี่ฮะสามารถที่กดเรียกดูได้เลยนะครับนี่ฮะเราจะเห็นทั้งสี่กล้องเลยนะครับ กล้องที่หนึ่งนะครับคือกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แล้วก็กล้องขวาและกล้องซ้ายครับนะครับ แสดงผลแบบนี้นะฮะสี่กล้องง่ายๆเลยครับ แบ็กออกมาได้ครับ ดูเฟรมนี้ก็ได้ครับนี่ฮะการเรียกดูแบบนี้ครับง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับนี่ครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับนี่ฮะสามารถเลือกดูได้นะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้ครับ